วันนี้ 2 เมกะบิตราคา100 บาทนะครับเป็นโปรเน็ต2 เมกะบิตราคา100 บาท30 วันนะต่ออายุอัตโนมัติ6 เดือนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ6 รอบนะครับ เป็นโปรเน็ตแบบ ต่ออายุอัตโนมัติ6 รอบนะครับ30 วันก็จะประมาณนี้เลยนะ วิธีการกด ต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับโจโจ้ สวัสดีครับพบกับช่องพีรพลมีเดียนะครับวันนี้เราก็จะมาเอาเน็ต2 เมกะบิตนะครับ ราคา100 บาท30 วัน นะครับก็จะตามนี้กันเลยนะครับวิธีการกดเราต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลย นะครับสำหรับบางคนที่ชอบเน็ตแบบตัวนี้นะครับบางคนก็ บางทีมันก็มีเน็ตที่บ้านใช่ไหมบางทีมันก็จะมีตามนี้เลย นะครับ ก็คือ เราบางคนก็ไม่ชอบจ่ายค่าอะไรแพงนะครับ บางทีก็ไปจ่าย300 400 500บ้าง ก็จะตามนี้เลย นะครับ ถูกไหมครับ บางทีก็หยุดมโนลดลากันบ้างนะครับ บางทีก็ไม่ ปล่อยบ้างนะครับก็จะตามนี้นะครับ ปล่อยบ้างลดลากันบ้างนะครับก็คือ เราจ่ายนะครับจ่ายบ้างลดลา นะครับจ่ายตั้ง900 400 500แล้วก็ 1,000 นะครับ ก็คือวิธีการกดต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลย นะครับ บางทีเราก็ทำการจ่ายนะครับ บางทีคนบอกว่านึกว่าแพงนะครับอันนี้โปรนี้ไม่แพงนะ บางทีมีเน็ตไม่อั้นก็เหลือเฟือแล้วนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับ เอามาทำไมเน็ตตั้ง100 100ไม่เอาแล้วนะครับก็คือไม่ต้องสมัครนะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อันนี้ช่องบีมก็สมัครนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ลดลากันไปบ้าง นะครับ โอเคไหมครับ ก็คือ เรา บางทีก็มีโปร200ถ้าใครอยากจะได้โปรเน็ต4 เมก10 เมกก็ได้บ้าง2 เมกก็มี6 เมกก็มีนะครับก็จะตามนี้เลยนะ1 เมกก็คือ เราก็ไปสมัครโปร25 บาทก็จะตามนี้กันเลยนะครับเราไปสมัคร โปรที่มันไม่อั้นนะครับก็จะตามนี้เลยลดลากันไปบ้างนะครับก็คือเวลาเราสมัคร นะครับก็จะได้โปรเน็ตแบบ สุดคุ้มที่มันสามารถสมัครโปรนี้ไปบ้างนะครับก็คือวิธีการกดเนี่ยต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาดูเลยนะครับโปรเน็ต2 เมก ราคาอยู่ที่ประมาณ100 บาท30 วันแถม Wi-Fi มาด้วยนะครับต้องทำอย่างไรกดมาดูกันเลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน1107สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะเป็นการสมัครเน็ต2เมกะบิตราคา100 บาท30 วันเป็นการสมัครเน็ต2เมกะบิตนะครับราคา100 บาท30 วันก็จะตามนี้เลยนะครับแถม Wi-Fi มาด้วย นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับโปรนี้เนี่ย ก็คือเวลาเราสมัครใช่ไหม มันก็จะมีแถม Wi-Fi มาด้วยนะครับ Wi-Fi เนี่ยไปเล่นตรงหน้าเซเว่น Wi-Fi เนี่ยก็จะแรงอยู่ที่200เมกะบิตนะ แรงเลยอ่ะแรง400เมกะบิตนะ มันแรงอยู่แล้วแหละนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าไม่แรง บางทีคุณผู้ชมบอกว่าไม่แรงอ่ะ นะครับมันก็แรงอยู่แล้ว <laughs> แรงไหมโอเคปะ มันก็แรงอยู่แล้วนะครับก็จะตามนี้เลยแถมเงินในการสมัครเติมเงินเข้า True Money Wallet ไป นะครับ บางทีไปเล่นตรงหน้าเซเว่นมันก็แรงนะครับแรงก็จะตามนี้เลยนะชะตาขาดนั่นเองนะครับ บางทีมันก็แรงบ้างนะครับบางทีก็จะมีประมาณนี้เลยนะ บางทีก็ไปใช้ค่าย AIS ของ True dtac เนี่ย ไปใช้ค่าย AIS เนี่ย ก็คือจ่ายประมาณ 1,599 บางทีมันก็แพงแล้ว นะก็จะตามนี้เลยนะครับ แพงนั่นเองนะครับ แพงนะครับถ้าใช้เงินในการสมัครอะแพง นะครับแพงมาก มันแพงนั่นเองนะครับ เราอย่าดีกว่านะครับนั่นเอง นะครับ แพงมากเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับถ้าเราจ่ายผ่านแอป True Wallet นะครับ ถ้าเราจ่ายผ่านแอป True Wallet อ่ะ มันก็จะไม่แพง นะถ้าเราเติมเน็ตประมาณ25 บาทก็จะไม่แพง จ่ายแค่26 บาทนั่นเองนะครับถ้าจ่าย27 บาทก็จะไม่แพง ก็จะตามนี้เลยนะครับ โอเคไหมครับ มันก็จะมีเน็ตเพียงเท่านี้นะครับ โอเคไหมครับ บางทีเราอ่ะ เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับโปรนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ต่ออายุอัตโนมัตินะ มันต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบนะ 6 เดือนนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ อันนี้คือชะตาขาดแน่นอนลดลาไปบ้างนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เล่นให้สมเหตุสมผล ถ้าใช้ไม่สมเหตุสมผลก็คือเน็ตหมดไวนะครับ อันนี้ไม่ใช่โปรเน็ต 30 กิกนะ บางทีมันลด speed บ้าง นะครับ ก็คือเป็นโปรแบบไม่ลด speed นะ ก็คือเป็นแบบลด speed อ่ะนะครับ ลด speed ก็คือเป็นแบบลด speed อ่ะนะครับ ลด speed หมายถึงว่าโปรเนี้ยมันลด speed นะครับ และทีนี้มันก็ลด speed กันไปบ้างนั่นเองนะครับ ลด speed ทำให้มัน เน็ตมันช้ามันเต่าคาน และทีนี้มันไปเรื่อยๆทำให้มัน ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาแจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องพีรพลมีเดียให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ